สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด แจ๊ส ชวนชื่นสายเปย์ที่แท้ทรูเซอร์ไพรส์วันเกิดเมียด้วยของหรูราคาแพง เรียกว่าคิวงานแน่นมากมาตลอดค่ะสำหรับตลกเด็กแนวชื่อดังแจ๊ส ชวนชื่น จนเวลาเจอลูกเมียก็น้อยมาก แต่ทุกครั้งที่มีวันสำคัญ แจ๊สก็ไม่พลาดต้องอยู่กับคนในครอบครัว โดยเฉพาะวันเกิดภรรยาสุดที่รัก อย่างแจง แจงจิต ที่ในทุกปีต้องมีความพิเศษ รวมถึงปีนี้ แม้ว่าแจ๊สจะไม่ได้ทำเซอร์ไพรส์ใหญ่โต แต่บอกเลยว่าของขวัญวันเกิดก็ทำให้เมียยิ้มได้ทันที เมื่อเห็นนาฬิกาหรูแบรนด์ดัง ที่ราคาแพงมากทำเอาแจงถึงกับบอกว่า คืนนี้จะใส่นาฬิกานอนเลย และภาพหวานๆ ส่วนแจ๊สเองก็โพสต์อวยพรวันเกิดภรรยาผ่านโซเชียลด้วยว่า มึงคือเพื่อนที่ดีที่สุด เมียที่ดีที่สุด รักที่สุดแก่อีกปีแล้ว จะเป็นยังไงเหี่ยวขนาดไหน แก่ขนาดไหนวันเกิดกี่ปี ถึงแม้ฟันฟางจะร่วง ผัวคนนี้จะขออยู่ Happy Birthday ของแจงทุกปี จนกว่าเราจะตายจากกัน Happy Birthday นะเมียจ๋า คำมั่นสัญญาของตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก๋งติดแก๊ส แจ๊ส สปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก to you ยกให้แจ๊สเป็นสามีแห่งชาติอีกคนเลยล่ะค่ะ รวมถึงชาวเน็ตที่บอกว่าอยากได้สามีสายเปย์แบบแจ๊ส ชวนชื่นกันเป็นแถว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ